สำหรับคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยทุกคน Condonewb เคยทำคลิปเอาไว้แล้วใน YouTube Channel ของ Condonewb เนาะเป็นรายการ Newb Talk ซึ่งข้อมูลเนี่ยที่ได้มาเนี่ยส่วนมากคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยก็จะเป็นคอนโดในระดับ Luxury Class High Class ต่างๆ ทำเลเนี่ยก็จะเป็นทำเลใจกลางเมืองอย่างเช่นวิทยุสีลมหรือว่าทองหล่อ ซึ่งแน่นอนว่าราคาของคอนโดเนี่ยก็ค่อนข้างสูง ส่วนใครที่อยากจะเลี้ยงสัตว์ในคอนโด แล้วก็มองหาคอนโดที่ราคาจับต้องได้นิดนึงเนี่ยก็จะต้องมองเป็นคอนโดที่เป็นโครงการเก่า ซึ่งแน่นอนว่าการจะเข้าไปอยู่ได้เนี่ยก็ต้องเป็นการซื้อต่อหรือว่าการเช่าอยู่เท่านั้น แต่ในวันนี้เนี่ย Condonewb พาทุกคนมาดูคอนโดโครงการใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ แน่นอนว่าสามารถเลี้ยงสัตว์ด้วยในทำเลพระรามเก้าซึ่งราคาเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีและจับต้องได้ นั่นก็คือโครงการ Metris พระรามเก้ารามคำแหงจาก Major Development นั่นเอง และเช่นเคยทุกคนตามธรรมเนียมของ Condonewb รีวิวเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลของตัวโครงการเนี่ยเราต้องมาดูข้อมูลในตัวทำเลของโครงการกันก่อน ตัวโครงการเนี่ยชื่อว่า Metris พระรามเก้ารามคำแหงเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ตั้งตำแหน่งของโครงการเนี่ยอยู่บริเวณถนนพระรามเก้าซึ่งเป็นจุดตัดกับถนนรามคำแหงเลย นั่นหมายความว่าข้อดีของคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักเนี่ยจะสามารถเข้าออกได้จากทั้งถนนพระรามเก้าซึ่งเป็นถนนหลักหน้าโครงการ และก็ถนนรามคำแหงด้านข้างโครงการเลย มาดูที่ตัวถนนพระรามเก้ากันก่อนถนนพระรามเก้าเนี่ยทุกคนเป็นถนนที่ตัดยิงยาวมาตั้งแต่ดินแดง ยาวไปจนถึงบางกะปิออกไปยังมีนบุรีเลย และก็ยังเป็นถนนที่ตัดเรียบไปกับทางด่วนด้วย นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าจะเข้าหรือว่าออกเมืองเนี่ยลูกบ้านของโครงการ Metris เนี่ยก็จะสามารถใช้ทางด่วนที่มีจุดขึ้นลง บนถนนพระรามเก้าเนี่ยได้อย่างหลากหลายด่านเลย และก็จะสามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกด้วย ส่วนอีกเส้นหนึ่งทุกคนอย่างที่บอกถนนรามคำแหง เส้นนี้เนี่ยเมื่อตัดผ่านแยกพระรามเก้าปุ๊บเราจะไปเจอกับแยกคลองตัน ซึ่งสามารถเดินทางไปยังถนนเพชรบุรี และก็สุขุมวิทต่อได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่ทำงานในแหล่งงานอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ย่าน ซี บี ดี อย่างเช่นพระโขนงหรือว่าเอกมัยเนี่ยก็สามารถใช้แยกคลองตัน มุ่งหน้าไปยังสุขุมวิทได้เช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกมากทีเดียวทุกคน ต่อไปมาดูเรื่องของการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะกันบ้างทุกคน ระบบขนส่งสาธารณะที่ใกล้กับโครงการที่สุดเนี่ยก็คือรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตก ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่ก่อสร้างใกล้จะเสร็จเต็มที่แล้วทุกคน สถานีที่อยู่ใกล้กับโครงการที่สุดเนี่ยห่างออกไปประมาณ สามร้อย เมตร ก็คือสถานีรามคำแหง สิบสอง ลูกบ้านเนี่ยสามารถเดินออกทางด้านหลังโครงการ ไปยังถนนรามคำแหง และก็ไปที่สถานีได้เลย ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกเนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่วิ่งเข้าไป interchange กับสถานี เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมทุกคน ฉะนั้นใครที่ทำงานในย่าน ซี บี ดี อย่างเช่นพระรามเก้า หรือว่าในย่าน ซี บี ดี อื่นๆ อย่างเช่นสีลมเนี่ยก็สามารถใช้รถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อเดินทางไปยังแหล่งงานได้เหมือนกัน และนอกจากรถไฟฟ้าสายสีส้มที่กำลังสร้างอยู่ทุกคน ถ้าเกิดว่าลูกบ้านเนี่ยเดินไป ทางแยกคลองตันเนี่ยประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเจอกับสถานี Airport Rail Link สถานีรามคำแหง ซึ่งสามารถเดินทางไปยังแหล่งงานที่อยู่ในแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มได้อีกด้วย ต่อมาทุกคนในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์รอบๆโครงการเนี่ยตัวโครงการ Metris พระรามเก้ารามคำแหงเนี่ยบอกตามตรงเมื่อกี้เพิ่งเดินไปทานข้าวมาเลยที่ฟู้ดแลนด์รามคำแหง ตัวฟู้ดแลนด์เนี่ยอยู่ห่างจากโครงการออกไปเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับการเดินไปที่รถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีรามคำแหง สิบสอง ด้วย นั่นแปลว่าในอนาคตถ้าเกิดลูกบ้านเนี่ยใช้งานรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีส้มตะวันตกเนี่ยเดินกลับจากสถานีรามคำแหง สิบสอง เนี่ยก็จะเดินผ่านฟู้ดแลนด์ก่อนกลับเข้ามายังโครงการด้วย นอกจากนี้เนี่ยแหล่งความอุดมสมบูรณ์อื่นๆเนี่ยถัดออกไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะเจอกับเดอะมอลล์รามคำแหง ซึ่งเดอะมอลล์รามคำแหงเนี่ยเป็นเดอะมอลล์ที่ทางเดอะมอลล์กรุ๊ปเนี่ยกำลัง renovate เพื่อให้สอดคล้องกับการมาถึงของรถไฟฟ้าด้วย จะเป็นเดอะมอลล์อีกที่หนึ่งอีกสาขาหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสวย และเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ใหญ่ๆข้างในเยอะแยะมากมายเลยทุกคน นอกจากนี้เนี่ยแหล่งความอุดมสมบูรณ์อื่นๆเนี่ยทุกคนก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณหน้ามอรามคำแหงเนาะก็จะมีตลาดนัดหน้ามอรามคำแหง ซึ่งของกินเยอะมากๆ แล้วก็จะมีเมเจอร์มีบิ๊กซีด้วย ส่วนร้านอาหารอื่นๆเนี่ยก็จะมีประปรายเช่นกัน ซึ่ง CondoNewb เนี่ยเคยทำคลิปเป็นไลฟ์สไตล์พาเดินชิม เดินเที่ยวย่านรามคำแหงเอาไว้แล้ว ก็สามารถไปดูกันได้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ทางด้านล่างเนาะเอาล่ะทุกคนหลังจากที่พวกเราได้ทราบข้อมูลในเรื่องของทำเลของตัวโครงการ Metris พระรามเก้ารามคำแหงกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะให้ตินนาเนี่ยพาทุกคนไปดูในส่วนของข้อมูลของตัวโครงการกันบ้าง ฮัลโหลตินนา
ฮัลโหลเบน
พร้อมไหม
อะไรนะจ๊ะ
พร้อมไหมจ๊ะ
หอมมาก
โอเค ไปกันเลยจ้า
ตินนาเองค่ะทุกคนไม่ได้หายไปไหนนะคะ คลิปนี้เนี่ยรอเบนปล่อยคิวอยู่เนาะต่อไปเรามาเริ่มกันที่ชั้นหนึ่งในส่วนของล็อบบี้กันเลยดีกว่าค่ะ
Metris พระรามเก้ารามคำแหงเป็นคอนโดมิเนียม high-rise ความสูง สามสิบสาม ชั้น จำนวน หนึ่ง อาคาร บนที่ดินประมาณ สอง ไร่เศษ มียูนิตพักอาศัยรวมทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ ยูนิต ภายนอกอาคารออกแบบมาอย่างโดดเด่นสมแบรนด์ Metris มาก ด้วยการออกแบบในสไตล์ Mid Country Modern ที่ช่วยให้อาคารนั้นสวยงามและ Timeless ค่ะ ผังอาคารโดยรวมจะแบ่งออกเป็นส่วนหลักๆด้วยกันก็คือ พื้นที่จอดรถชั้นใต้ดิน สอง ชั้น พื้นที่ส่วนกลางชั้น หนึ่ง พื้นที่จอดรถที่ชั้น สอง สาม พื้นที่ส่วนกลางและยูนิตพักอาศัยที่ชั้น สี่ ยูนิตพักอาศัยชั้น ห้าถึงสามสิบสอง และพื้นที่ส่วนกลาง rooftop ชั้น สามสิบสาม ค่ะ ตัวล็อบบี้และพื้นที่ส่วนกลางแทบจะทั้งหมดในชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบเพดานสูงทั้งหมดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโถงต้อนรับที่มีความ grand มากทีเดียว ทางโครงการจัดโซฟาไว้ในห้องโถงต้อนรับเอาไว้ให้สองชุดใหญ่ๆ ซึ่งสามารถใช้งานพร้อมกันได้หลายคนค่ะ ติดกันที่บริเวณหน้าสุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Sound Dome และ Co-working Space ค่ะ ซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่มีกระจกหน้าสูงตั้งแต่พื้นจรดเพดาน ให้ความรู้สึกโล่งสบายมากๆ นอกจากนี้ในชั้นเดียวกันยังเป็นส่วนของฟิตเนสที่ทางโครงการจัดฟังก์ชันออกมาได้อย่างหลากหลาย และกินพื้นที่ สอง ชั้นด้วยกัน โดยชั้นแรกจะเป็นส่วนของ Boxing และ cardio จากนั้นพอเดินขึ้นบันไดวนมาก็จะเจอกับส่วนของ weight training ค่ะ ซึ่งติดกับตัวฟิตเนสก็จะมี social lounge multi-purpose room และ private meeting room เป็นอีกส่วนการใช้งานที่ลูกบ้านสามารถเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเป็นส่วนตัวค่ะ ส่วนตัว mailbox เนี่ยก็จะอยู่ติดกับส่วนออฟฟิศที่นิติบุคคลค่ะ ใกล้ๆกับโถงลิฟต์ที่ทางโครงการเนี่ยจะมีลิฟต์ไว้ให้ลูกบ้านใช้งานทั้งหมด สาม ตัวแบบล็อกชั้นและลิฟต์ขนของอีก หนึ่ง ตัวค่ะ
ต่อไปในชั้นที่ สี่ เป็นส่วนสระว่ายน้ำของโครงการค่ะ
ในส่วนของสระว่ายน้ำจะหันไปทางทิศตะวันออก เฉียงไปทางทิศเหนือเล็กน้อย มีตัวตึก loft อย่าง M Tower บังแดดให้ในช่วงเช้า และตัวโครงการเองก็จะบังแดดให้ในช่วงบ่าย ทำให้ใช้งานได้ตลอดทั้งวันค่ะ โดยในส่วนของสระว่ายน้ำก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นริมสระเตียงอาบแดดและจากุซซี่มาให้ด้วย
และส่วนกลางส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือบนดาดฟ้าชั้น สามสิบสาม ค่ะ อย่างที่บอกไปเลยก็คือโครงการ Metris พระรามเก้ารามคำแหงเนี่ยเขาเป็นคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้เนาะ
ซึ่งตัวพื้นที่ส่วนกลางของสัตว์เลี้ยงก็จะถูกจัดเอาไว้เป็น pet zone ที่บริเวณชั้น สามสิบสาม เหมือนกันค่ะ ลูกบ้านคนไหนมีสัตว์เลี้ยงก็สามารถพาสัตว์เลี้ยงขึ้นมาเดินเล่นหรือมารับอากาศที่บริเวณนี้ได้เลย ส่วนพื้นที่อื่นๆในชั้นเดียวกันนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่น พักผ่อน ขนาดค่อนข้างใหญ่ และมีหลายโซนให้เลือกเลย นอกจากนี้ก็ยังมีบาร์บีคิว area ที่ลูกบ้านสามารถจองเพื่อใช้งาน หรือจัดเป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวเล็กๆได้ค่ะ
ต่อไปทุกคนเรามาดูห้องตัวอย่างกันบ้าง ห้องตัวอย่างเนี่ยทางโครงการจัดไว้ให้เราดูทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน เป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอนจำนวน สอง type แล้วก็ สอง ห้องนอนจำนวน หนึ่ง type เนาะ ห้องแรกมาเริ่มกันที่ห้องแบบ หนึ่ง ห้องนอนหรือว่า one bedroom type เอ หนึ่งขีดหนึ่ง กันเลย ห้องแบบนี้เนี่ยพอเปิดประตูเข้ามาด้วย Digital Door Lock ของ h a f e l e แล้ว เราก็จะเจอกับส่วนของครัวก่อน ส่วนของครัวเนี่ยอบอกก่อนว่าทางโครงการเนี่ยทุกยูนิตของ MajorDevelopment โครงการ Metris พระรามเก้ารามคำแหงเนี่ยให้มาเป็นแบบ fully fitted ก็คือแถมเฟอร์นิเจอร์ built in ให้บางส่วนเท่านั้นนะทุกคน ส่วนของครัวเนี่ยเป็นครัวแบบเปิดที่จะอยู่รวมกับพื้นที่ทานอาหารเลย โดยครัวเนี่ยหน้าบานทุกบานใน built-in เนี่ยจะเป็นแบบ soft close ด้วย มาพร้อมกับเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันและก็ซิงค์ล้างจานแบบนี้เลย ขนาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างใช้ได้ สามารถจัดเตรียมอาหารหรือทำอาหารกรุบกริบกรุบกริบได้สบายๆเลย ต่อไปทุกคนเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นที่อยู่ติดกับระเบียงเนาะ ดูจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าขนาดก็ค่อนข้างโอเคเลย สามารถวางโซฟาขนาด สาม ที่นั่งได้ ระยะของทีวีเนี่ยก็ยาวพอที่จะสามารถวางทีวีขนาด ห้าสิบ นิ้วได้เลย ส่วนตัวระเบียงที่อยู่ติดกันเนี่ยจะถูกกั้นด้วยประตูบานเลื่อนนะทุกคน ตัวขอบประตูด้านล่างของประตูระเบียงเนี่ยค่อนข้างสูงเลย อันนี้ก็มั่นใจได้ว่าถ้าเกิดเราอยู่ชั้นที่สูงๆหน่อยเวลาฝนตกมีพายุเข้ามาฝนตกแรงๆเนี่ยน้ำจะไม่เข้ามาในห้องอย่างแน่นอน เรื่องขนาดของระเบียงเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ ถึงแม้จะมีพื้นที่ติดตั้งเครื่องซักผ้าและก็คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ทางด้านขวาเนี่ยแต่ว่าพื้นที่ที่เหลืออยู่เนี่ยก็สามารถที่จะออกไปยืนรับลมรับวิวหรือว่าตากผ้าได้อยู่ ต่อไปไปดูส่วนของห้องนอนกันทุกคน ตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของห้องนอนด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยความที่เป็น fully fitted เนาะ ฉะนั้นจะมีแค่ตู้เสื้อผ้า built-in เต็มความสูงพื้นจรดฝ้าเพดานเท่านั้นที่จะแถมให้ เรื่องขนาดเนี่ยในห้องตัวอย่างเขาวางเตียงขนาด ห้า ฟุตมาให้ ซึ่งถ้าเกิดจะให้แนะนำเนี่ยก็เป็นขนาดที่กำลังพอดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะวางเตียงขนาด หก ฟุตเนี่ยแนะนำให้เลื่อนเตียงไปชิดกับผนังกระจกหน้าต่างของห้อง ตัวกระจกหน้าต่างของห้องเนี่ยเป็นกระจกหน้าต่างเกือบเต็มบานเลย ซึ่งจะมีบานกระทุ้งที่สำหรับใช้ระบายอากาศมาให้ด้วย ส่วนบริเวณปลายเตียงเนี่ยทางโครงการเขาบิวมาให้เป็นโต๊ะยาวอเนกประสงค์เนาะทำอย่างนี้ก็คือไอเดียดีเหมือนกัน แล้วก็มีงานระบบสำหรับติดตั้งทีวีแขวนผนังมาให้ด้วยจ้า ส่วนสุดท้ายทุกคนเป็นส่วนของห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำหน้าตามาตรฐานของทั้งโครงการเลย ทุกยูนิตจะได้ห้องน้ำหน้าตาแบบนี้ทั้งหมดก็คือมีอ่างล้างหน้าให้ มีกระจกสองหน้า โถสุขภัณฑ์ ราวแขวนผ้า ฝักบัวแบบ hand shower แต่จุดที่จะแตกต่างกันคือฉากกั้นอาบน้ำทุกคน คือแต่ละ type แต่ละยูนิตเนี่ยจะมีการออกแบบฉากกั้นอาบน้ำที่แตกต่างกัน ตรงนี้ก็ถือเป็นกิมมิคที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ต่อไปเป็นห้อง one bedroom อีก type หนึ่งค่ะ นั่นก็คือ type เอ หนึ่ง ห้า อี ห้องนี้เนี่ยจะแตกต่างจากห้องที่แล้วตรงที่เขาแบ่งโซนการใช้งานเนี่ยอย่างเป็นสัดส่วนมากขึ้นเนาะ แล้วก็ได้ครัวปิดด้วยค่ะ
ห้องนี้แยกส่วนครัว ห้องน้ำ แล้วก็ระเบียงเอาไว้ด้วยกัน กั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ เคาน์เตอร์ครัวและสิ่งที่ลูกบ้านได้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ตามมาตรฐานของโครงการเลยค่ะ หน้าบาน soft close เตาไฟฟ้า ซิงค์ เครื่องดูดควัน และครัวค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ขนาด สอง ที่นั่งในนี้ได้เลย ติดกับครัวก็จะเป็นระเบียง มีพื้นที่สำหรับที่วางเครื่องซักผ้าเอาไว้ด้วยหน้าตาเหมือนกับห้องที่แล้วเลยเนาะ และส่วนสุดท้ายห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย สังเกตไหมว่าฉากกั้นอาบน้ำเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเนาะ
ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อเดินจากประตูเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นเป็นอันดับแรกค่ะ โดยความกว้างเนี่ยกว้างขนาดที่ว่าสามารถวางโซฟาขนาด สาม ที่นั่งกับทีวี ห้าสิบห้า นิ้วได้เลย ซึ่งโถงนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับส่วนของห้องนอนที่เป็นผนังกระจกค่ะ ทำให้แสงจากหน้าต่างเนี่ยส่องเข้ามาได้เพียงพอแถมรางประตูก็ยังฝังพื้นง่ายต่อการใช้งานด้วย พื้นที่ในห้องนอนนั้นสิ่งที่ทางโครงการให้มาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าหน้าตาเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยเนาะ ความกว้างของห้องใส่เตียงขนาด ห้า ฟุตกำลังดีค่ะ ตัวหน้าต่างที่เป็นช่องแสงของห้องนอนและห้องนั่งเล่นเนี่ยก็มีบานกระทุ้งเอาไว้เปิดระบายอากาศได้ด้วย
ห้องตัวอย่างห้องสุดท้ายทุกคนเป็นห้อง two bedroom ขนาด ห้าสิบจุดห้าศูนย์ ตารางเมตร type ซี สามขีดหนึ่ง เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์มาตรฐานของในห้องนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับห้อง
อืม
one bedroom นั่นแหละ
อ่ะฮะ
แต่ว่าที่เราอยากให้ทุกคนมาดูเนี่ยคือตัว layout ของห้องนี้ อ่ะมาเริ่มกันเลย
จ้ะ
พอเข้ามา จากประตูหน้าปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับส่วนพักผ่อนก่อน ซึ่งจะเป็นโต๊ะทานข้าวขนาดสี่ที่นั่งสำหรับสองห้องนอนเนอะก็สี่ที่นั่งถูกแล้ว
อืม อือหือ
แล้วก็จะเป็นโถงนั่งเล่นแบบนี้
จ้ะ
ซึ่งอยู่ติดกับระเบียงขนาดค่อนข้างใหญ่เลย
ใหญ่เลยเนาะ
เป็นระเบียงแบบไม่ใช่ระเบียงใช้งานด้วย เป็นระเบียงชมวิวที่แท้จริงก็คือแบบสามารถที่จะออกไป
โอ้ยสวยอะสวยอะสวยอะ
ชมวิวดูวิวอะไรได้ คือระเบียงใหญ่มากคือออกไปยืน คือจะวางเก้าอี้สักชุดหนึ่งไม่ใช่ชุดหนึ่งเก้าอี้ตัวหนึ่งเป็นแบบ
อ่า
armchair ไว้ตรงฝั่งนี้ก็ยังได้เป็นเก้าอี้หวายเนาะระยะดูทีวีก็ค่อนข้างดี
โอเค
อันนี้ก็คือเป็นปกติของห้อง
จ้ะ
two bedroom ที่จะแบบค่อนข้างใหญ่นิดนึง
อืม
แต่ส่วนไฮไลท์เนี่ยทุกคนมันอยู่ตรงบริเวณนี้ก็คือบริเวณครัว
ยังไงจ๊ะ
ผนังฝั่งนี้เนี่ยด้วยความที่แปลนเนี่ยเนี่ยมันเป็นแปลนห้องมุม ฉะนั้นเนี่ยตัวห้องเนี่ยมันจะค่อนข้างหน้ากว้างมากเลยทีเดียว
อือหือ
ตรงนี้เนี่ยทางโครงการก็เลยบิวเป็นครัวยาวไปจนสุดทางเดินเลย
เลิศเนาะ
จริง ซึ่งข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมมาดูส่วนต่อไปดีนะส่วนต่อไปคือบริเวณตรงข้ามกับครัวบริเวณนี้เนี่ยเป็นห้องนอนทั้งสองห้อง
ยังไงจ๊ะ เฮ้ย
เป็นห้องนอนเล็กและก็ห้องนอนใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยสมมุตินะ สมมุตินะตินาฉันอยู่ห้องนอนเล็ก
จ้ะ อ่ะฮะ
ในกลางดึกคืนหนึ่ง
หิว
<laughs> หิว ให้หยิบของขับเข้าไปกินได้อย่างสะดวกสบาย
ไม่มีใครรู้ด้วยห้องนี้ก็คือไม่รู้
ใช่ ถึงได้บอกว่าเราชอบเป็นการส่วนตัวว่าห้องนี้มันเป็นแบบเฮ้ยเขาจัดแปลนออกมาได้เก๋ดีนะบางคนอาจจะกังวลเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีตัวเครื่องดูดควันของฮาฟเล่เนี่ยมันค่อนข้างใช้ประสิทธิภาพสูง
อ่า อืม หมดห่วง
มันใช้ได้ถูกต้อง
จ้ะ
ส่วนปลายสุดของทางเดินก็คือห้องน้ำซึ่งก็เป็นห้องน้ำหน้าตามาตรฐานของทางโครงการนั่นแหละอ่ะทีนี้มาดูห้องนอนกันหน่อยดีกว่า
อืม
เมื่อกี้ที่บอกว่าห้องนอนเนี่ยออกมาหยิบของกินได้มันก็ส่วนหนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าอยากให้ดูรายละเอียดของห้องนอนก่อน
อ่ะฮะ
คือห้องนอนเนี้ยทุกคนมันจะเป็นห้องนอนเล็กที่ขนาดเนี่ยจะค่อนข้าง fix นิดนึง
อืม
ก็คือว่าสามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตได้ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นช่องผนัง
มุมทำงานเนาะ
ใช่คือคือมันมีหน้าต่างมาให้ปุ๊บเขาก็เลยบิวเป็นมุมทำงาน ซึ่งมันก็เหมาะสมดีแล้วเนาะ ตรงปลายเตียงเนี่ยก็จะมีการอ่าติดตั้งงานระบบของทีวีมาให้แล้วด้วย ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนของแบบถ้าใครไม่ได้มีลูกอ่ะก็ทำเป็นห้องนอนแขกทำเป็นห้องทำงานก็ได้ <laughs> ตู้เสื้อผ้าก็เอาไว้เก็บของ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนให้แบบลูกๆก็ได้
แต่ว่าฉันอาจจะทำเป็น โต๊ะเครื่องแป้ง
ตรงนี้อะเหรอ อ่ะก็ได้ถ้าเกิดอ่ยู่คนเดียว
อ่าใช
อีกห้องนึงก็เป็นแบบเออพ่อกับแม่เธออยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่แบบขนาดกำลังโอเคนะ อยู่คนเดียวได้อยู่
อืม
ก็มีช่องแสงมีอะไรให้ก็ถือว่าโปร่งดี
จ้า
เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่กันบ้างว่าจะเป็นยังไง ตัวห้องนอนใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษทุกคน ก็จะเป็นห้องนอนที่สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตถึง
อืม
หก ฟุตได้จริงๆแล้วเนี่ยทางโครงการเนี่ยวางห้องตัวอย่างเป็นเตียง ห้า ฟุตมา มันยังมีพื้นที่ทางด้านซ้ายและด้านขวาเหลืออยู่เนาะก็สามารถวางเตียงที่ใหญ่ขึ้นได้
อืม
ส่วนตรงปลายเตียงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดูอึดอัดอะเราก็สามารถแขวนทีวีกับผนังได้ก็จะเพิ่มพื้นที่เป็นทางเดินปลายเตียงได้อีก
ใช่จ้ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเนาะ สามารถเปิดรับลมรับอะไรได้ อ่ะ
ว้าว
ใช่หน้าต่างค่อนข้างใหญ่เลยก็คือแบบสามารถที่จะรับแสงได้ค่อนข้างดี อ่ะมาเดี๋ยวเราไปสรุปกันสำหรับโครงการนี้ว่าเป็นยังไงทุกคน อ่ะโอเคทุกคนสุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาพูดสรุปถึงโครงการ Metris พระรามเก้ารามคำแหงกันหน่อยดีกว่า คือโดยส่วนตัวคิดว่า Major Development เนี่ยเขามีจุดยืนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากก็คืออะไร
เลี้ยงสัตว์ได้
ใช่ คือคอนโดทุกโครงการของ Major Development เนี่ยทุกคนสามารถเลี้ยงสัตว์ได้เลย ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยใครที่มีสัตว์เลี้ยงและอยากจะอยู่คอนโดเนี่ยก็ให้พุ่งเป้ามามองที่
อืม
Major Development ก่อนเลย เพราะว่าคือบอกตามตรงนะว่าเราทำคลิปสำหรับคนที่ซื้อคอนโดอยู่เองพนักงานออฟฟิศ first jobber ใช่ไหม ตัว Metris เนี่ยแบรนด์ Metris เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาแตะถึงบอกตามตรงเลยว่าแตะถึงแน่ๆ
อืม ใช่
เพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นไม่ได้สูงมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าจะหาคอนโดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยที่ยังเป็นคอนโดใหม่เนี่ยในยุคนี้บอกตรงๆมันเริ่มหายากแล้ว ถ้าไม่ใหม่แล้วแพงมากๆอ่ะก็จะเป็นเก่าที่จะต้องเช่าเอาหรือว่าซื้อ resale เอา
อืม
ซึ่งมันไม่มันมีตัวเลือกไม่เยอะ ก็อยากให้ทุกคนลองมามองตัว Metris หรือว่าตัวอื่นๆของ Major Development ก่อนอันนี้แนะนำในฐานะเพื่อนเลยนะ อันนี้คือไม่ได้ได้ค่าคอมแต่อย่างใด ใช่ เพราะเคยเพื่อนคนหนึ่งถามเหมือนกันว่าจะเลี้ยงสัตว์แบบให้ไปหา dev เจ้าไหนดีแล้วก็แนะนำอะไรนี้แหละ เพราะว่าเขาก็เด่นเรื่องนี้และเขาก็ทำมาด้วยใจรักจริงๆว่าผู้บริหารของเมเจอร์เขาก็เป็นคนรักสัตว์เขามีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันใช่เขาทำด้วย
อืม อ่า
passion นะเขาจะเข้าใจว่าคนที่อยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในคอนโดเนี่ยเขาต้องการอะไร
อืม
ประมาณนั้นนั่นแหละ ต่อไปในเรื่องของการเดินทางแล้วกัน เมื่อกี้เป็นเรื่องของตัวโครงการเนอะเดี๋ยวเป็นเรื่องของทำเลและการเดินทางแล้วกัน
อืม
เรื่องการเดินทางก่อน การเดินทางอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่า ถ้าใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเข้าออกเมืองทางด่วนพระรามเก้าก็ยังได้ ไปสุขุมวิทไปทางแยกคลองตัน หรือว่าเพชรบุรีอะไรเงี้ยก็ยังไปได้อยู่ คนที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็เข้าเมืองเรียกได้ว่าสะดวกแหละ ถามว่ารถติดไหม
อืม
เราก็จะบอกเหมือนกับที่เคยบอกในทุกๆโครงการว่ากรุงเทพรถมันติด
อืม
แต่มันก็ไม่ได้ใช้เวลามากขนาดนั้นในทำเลที่เราอยู่ตรงนี้อะเต็มที่ถ้าตรงนี้จะไปสาทรชั่วโมงนึงอะขึ้นทางด่วนชั่วโมงนึงคือมันก็เป็นเวลาปกติที่เราไปทำงานกันเนาะส่วนคนที่เดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ย
ใช่จ้ะ อืม
ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้สบายเท่าไหร่ เพราะว่าตัวรถไฟฟ้ายังสร้างไม่เสร็จ แต่อีกแป๊บเดียวอีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้มันจะเสร็จแล้ว ก็คือเรียกได้ว่า สามร้อย เมตรเธอเดินจากโครงการไปถึงสถานีรามคำแหง สิบสอง เป็น เอ็ม อาร์ ที
เอ็ม อาร์ ทีอ่า
ใช่ก็คือเดินไปคือตัวโครงการเนี่ยเขาจะมีตึกออฟฟิศเนาะเป็นคือคือตัวเมเจอร์ทาวเวอร์เราเดินทะลุข้างหลังไปออกที่รามคำแหงแล้วก็เดินไปที่ตัวรถไฟฟ้าได้เลยก็สะดวกเหมือนกัน
อืม อืม
ส่วนตอนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเดินไกลหน่อย เดินไปที่ตัว Airport Link ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าไปยังสถานีรถไฟฟ้า
อืม
บี ที เอส พญาไทได้เหมือนกัน
แปดร้อยเมตรก็ไม่ไกลปะ
ก็เดินได้ก็เช้าๆก็เดินได้หรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเดินเนี่ยหน้าโครงการมีวินมอเตอร์ไซค์ก็ใช้บริการได้หรือใครจะไปทางรามคำแหงก็มีรถสองแถวมีรถเมล์อยู่แถวนี้มันคือมันสะดวกอะมันติดถนนทั้งสองเส้นทางพระรามเก้าแล้วก็ตัวรามคำแหงเลยก็เดินทางก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวทุกคนส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในแหล่งอาหารการกินเนี่ยย่านรามคำแหงน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงเนาะเราเคยทำคลิปไว้ด้วยใช่ไหมที่พามาชิม
อืม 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 ใช่จ้ะ
ร้านอาหารรามคำแหงก็ไปดูกันได้ว่ามันมีแบบร้านอาหารเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นตลาดเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กใหญ่ฟู้ดแลนด์เอ่ยคือคนเยอะก็มีแหล่งอาหารการกินเยอะ
เขา เขาจะมีไอ้นี่เปิดด้วยนะเดอะมอลล์รามสอง
อ่าใช่เดอะมอลล์รามที่กำลังจะ renovate ต่างๆซึ่งจะสวยมากและเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์แหล่ง
ใช่จ้ะ
mixed use ที่ค่อนข้างใหญ่ในย่านนี้เลยก็อยู่ห่างจากโครงการแค่ห้าร้อยเมตร
อืม
นั่ง Grab ไปแป๊บเดียวใครชิลหน่อยก็เดินไปนั่งวินหน้าโครงการไปก็ได้ก็นิดเดียวถึงก็ถือว่าแหล่งความอุดมสมบูรณ์รอบโครงการเนี่ยค่อนข้างดีมากทีเดียวเนาะส่วนต่อไป หลายคนน่าจะรอคอยจุดนี้ก็คือเรื่องของราคาที่ว่าจับต้องได้นี่คือเปิดเว็บของเมเจอร์ให้ดูกันสดๆเลยนี่ ก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นนะจ๊ะทุกคน
เท่าไหร่จ๊ะ
ณวันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบ
โอ้ย
วันนี้ เก้าเดือน เก้า นะ เก้า กันยายนเนาะ
วันนี้เราถ่าย
อ่า หน้าเว็บเนี่ยบอกว่า หนึ่ง ห้องนอนราคาพิเศษฟรีทุกค่าใช้จ่ายเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทตินา
เฮ้ย ราคาดีมากอ่ะ
ราคาดีมากใช่คือโครงการ Metris ตัวพระรามเก้ารามคำแหงเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณ สาม ล้าน ประมาณ สาม ล้าน ในทำเลตรงนี้ที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้
อืม
จับได้นะ แตะถึงนะ ราคาแบบนี้ซึ่ง
ใช่เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยโอ้ดี
ใช่ ซึ่งเรามองว่าราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลแล้วก็แบบวัยทำงานนะซื้อได้อ่ะก็ลองเก็บไปพิจารณาดู
อืม
ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บของ MajorDevelopment เลยเดี๋ยวจะขึ้นให้นะจ๊ะ
สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบโครงการนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ CondoNewb ด้วยนะคะส่วนโครงการต่อไปเนี่ยเราจะไปโครงการไหนติดตามชมกันได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ๋อแป๊บนึงเรามีบทความรีวิวเป็นบทความด้วยอ่าโครงการนี้ถ้าเกิดใครอยากจะได้รับทราบข้อมูลอย่างละเอียด
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ก็เป็นเป็นคนเขียนรีวิวบทความของโครงการนี้เองนะ
อ่า
ก็เข้าไปดูกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Condonewb ดอท คอม ได้เลยในหัวข้อรีวิวจ้ะ โอเค บ๊ายบายได้
บ๊ายบายค่ะ